เมื่อเราล็อกอินเข้าเกมแรก <coughs> เพิ่งเล่นเข้าเกมแรกนะจ๊ะ ถ้าเบอร์อะไรก็เดี๋ยวว่านะจ๊ะเพิ่งเล่นเข้าเกมแรก เฮ้ย รอบนี้มีบัตเตอร์ไฟด้วยตัวตึงตัวตึง ขอให้ตึงอย่างที่ว่าแล้วกันนะ ไปไปไป เพื่อนเพื่อนไอ้นี่มึงห้ามมาเลย เอ้ยรีบไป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 ก่อนเดี๋ยวมันไปแย่งคิวเรานะคะเพราะว่าเราเป็นคนหิวคิว เรามาให้คิวใครทั้งนั้นละ มาเด โอ้โหโอ้โหดูมันเดิน <laughs> ดูมันเดินโอ้น่าเกลียดอุ้ยมาแล้วนี่ไงมาทำไมไม่ไอบ้านนาละเนี่ยน้องไม่ต้องกลับคืนมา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 เอาเอาเอาอุ้ยพอเลือดล้นแล้วจะหนีเข้าบ้านตัวเอง ลำเค็ญลำคาญรำควรเอามาอีกแล้วอ้าวเลือดมันเพิ่มได้ไงวะ หรือว่ามันไปเพิ่มเลือดมาอ๋อตรงนั้นไงมาสิมาสิมาสิมึงมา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 จะหนีไปไหนโอ้มีธนูสามก็มาดิครับฉันมีธนูสามนะ ไอ้นี่อยากซ่าไอ้นี่อยากซ่ามามามา ไม่ต้องกลับหรอกป้อมมาสู้กับฉันมามามาอุ้ยตายแล้วตายแล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะ มันมาแค่พวกคลิปเนี่ยฉันขี้เกียจตีคลิปอะแต่ไม่เป็นไรตีเอาแต้มตีเอาเลเวลตีเอาตังค์เอาไว้ซื้อของแบบนั้นไงมันมาอีกแล้วมันเกิดไวจังวะฮัลโหลที่กูเกิดนะเป็น10 นาที5 นาทีโอ้ ต้องรอแบบ เกินไปเกินไป เกินไปนะเกมมาอีกแล้ว ไอ้สองคนนี้มันมาเลนนี้บ่อยนะเนี่ยสงสัยมันแค้นจัด แค้นจัดประหลัดลาออกขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าแค้นจัด โคตรเฉียบ <laughs> มุกอะไรวะเนี่ยแบบนี้ก็ได้เหรอแบบเนี้ย ไอ้พวกคลิปนี่ก็มาบ่อยจังฮะเดี๋ยวคลิปเลเวลของฉันเนี่ยก็ตายหมดหรอก ใครสั่งใครสอนว่าให้มา เจ้านายแกใช่ไหมมันมาอีกแล้วเห็นไหม มันมาอีกแล้วก็จะมาทำไม มาสิ2 รุม 1ฉันก็ไหวฉันไม่ใช่รอเรียลแต่ฉันคือเทลนัท โคตรเท่มาตีอุ้ย <laughs> ลัดคิวเพื่อนเลยอ่ะเมื่อกี้ลัดคิวเพื่อนเลยอ่ะเพื่อนหัวปะเนี่ย ลัดคิวเพื่อน2 คิวเลยวะ กลับบ้านก่อนแก้ความอายหยอกไปเอาเลือด <laughs> ลองมาเลนกลางดูซิว่ามันจะมีใครมาบ้างนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันมาปุ๊บกูค้างเลยเมื่อกี้ มันมาแล้วรอเลี้ยวรอเลี้ยว ถึงฉันจะรอเลี้ยวแต่ฉันก็คือเทลนะอุ้ย พวกนี้ยังเล่นอีกเหรอ <laughs> มาตีป้อมเถอะเพื่อนมา แต่ว่าเลนบนเขาก็มันนะก็อยากไปช่วยอะนะแต่ว่าเลนกลางก็ยังไม่เสร็จต้องตีป้อมอีกมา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 โอ้ยคลิปหมดแล้วงั้นไปหาฟาร์มดีกว่าทุกคนฟาร์มแถวนี้เลยไม่ต้องไปฟาร์มไกลๆเดี๋ยวศัตรูมันก็มาหาเราเองเราไม่เข้าไปหามันก่อน ดีเวอร์ ข้างบนมันจริงด้วยว่ะโอ้โหโอ้โหไอตัว <laughs> มันตีอะไรวะนะไอพวกนั้นอะ มันตีอะไรกันก่อนฮะ อุ้ยมันตีคลิปนี่ว่ะก็นึกว่ามันตีกัน บ้าตายคนเรา มามามาพังป้อมเพื่อนมาป้อมเลนบนเนี้ยต้องพังสักป้อมนะโอเคปะเพราะว่าเลนกลางก็จะพังเหมือนกัน มาต่อไปเดี๋ยวเราไปช่วยนะเพื่อนมามันมาแล้วคิดจะมาสู้เทลวันนั้นอย่างเงี้ยเหรอไม่มีทางหรอกตายไปเอาอีกแล้วเหรอ กูอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้กูได้คิวอีกแล้วเหรอ เพื่อนหนีเลย <laughs> เมื่อกี้เพื่อนหนีเลยเอาอีนี่มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเนี่ยมาจากไหนฮะโอ้ยจะตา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 ยไหมโอ้ถ้าไม่ตายถ้าตายฉันจะสู้เอา ไม่ตาย <laughs> โอ้โห สงสารมากเลยเมื่อกี้เขาน่าจะคิดว่าเราตายแล้วแหละเขาน่าจะสู้เต็มที่แต่ว่าที่ไหนได้เขาตายเอง เอาสวัสดีจ้ะเธอมาเรามาต่อกันที่เลนกลางต่อโอ้โหโอ้โหมันมากอ้าวไม่ได้รัดคิวเพื่อน <laughs> เพื่อนเอาไปแล้ว นี่รอเที่ยวมันเอาไปแล้วอ่ะเธอ โอ้สวัสดีใจคลิปถึง3เอาทั้ง4ไม่ใช่หรอเอ้ย3 4นั่นแหละเอาจะเอายังไงกันแน่ฮะ เดี๋ยวเธอไปพังป้อมก่อนเลยเดี๋ยวฉันเนี่ย เดี๋ยวฉันไม่มีศัตรูมาแถวนี้เลยเหรอ มันกลัวอะไรกันอะ งั้นไม่มีศัตรูฉันขอฟาร์มไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกันนะเป็นเครื่องสังเวยก่อนก็แล้วกันนะมาจะวิ่งเข้าบ้านทำไมออกมาเดี๋ยวนี้ เอามากันแล้วเหรอมาแล้วเหรอฉันยังไม่ไปหรอกนะฉันยังไม่ไปหรอกนะอุ้ยเทวนัทเวล9นี่ตีแรงมากเลยนะคือแบบเลือดไม่ลดเลยอะ เลือดไม่ลดได้ยังไงเพราะว่ามัน ตีไม่โดน โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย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 เจ็บจังเลยอะเทวนัทเก็บ2ไปแล้วอะเก็บ3มาเมื่อกี้โอ้โหศพนองกองกับพื้น จะว่าตาย มาป้อมทำป้อมต่อไปนะฮะโอ้โหโอ้โหมันมาอีกแล้วมันมาแล้วมันแว้นมามันแว้นมาเป็นนักซิ่งวิ่งหนีหมานักซิ่งวิ่งหนีหมานักซิ่งวิ่งหนีหมาจะหนีไปไหนคิดว่าเลือดโอ้โอ้โอ้มาอีกแล้วเหรอรอเลี้ยวมาตัวเดียวเหรอโอ้โหไม่ใช่ตัวเดียว วายกูวิ่งก่อนจ้าเอาอันนี้มาทำไมฮะเลือดน้อยก็ตายไปสี่ถอยถอย ไปไปสี่หอยต่อไปฉันขอวาร์ปกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวไปวาร์ปที่บ้านก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีคนมาตีเราเห็นไหมเห็นไหม ดูในแผนที่ มันมาอีกแล้วฉันไม่วาร์ปกลับหรอกฉันจะสู้กับพวกแกมาเล่มาเล่มาเล่อุ้ยมันจะตายแล้วว่ะ มันจะตุยเย่แล้ว ขอวาร์ปกลับแป๊บ วาร์ปกลับแป๊บ โอ้มันจะมาอีกแล้วเฮ้ยมันตีป้อมมันตีป้อมเราอย่าทำนะนั่นคือการฉันบอกให้หยุดหยุดอยู่เน่อ้าวอ้าวตายแล้วอ้าวตายตายแล้วเหรอ อ้าวรอบนี้นะคะเราไม่ได้แค่จัดการเองเพราะว่าป้อมเนี่ยเป็นคน ช่วยเราด้วยป้อมเล็กนะคะ ป้อมเป็นคนช่วยเราด้วยก็ขอบคุณมากนะจ๊ะโอ้โหมันมาอีกแล้ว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 เอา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 โอ้โหข้างบน ดูข้างบนตีกันละ อย่ามีเรื่องกันอย่ามีเรื่องกันไงเอา กูได้คิวอีกแล้วเหรอ ดูเอากูได้อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนตายตายตายอันนี้คิวใครอันนี้คิวใครคิวกูอีกแล้ว เอาคิวกูอีกแล้ว อุ้ย MVP มาดูกันว่าตอนจบเกมใครจะได้ MVP โอ้ยก็ไม่รู้นะว่าใครจะได้ MVP แต่ว่าคงเป็นเทวนัทอยู่แล้วนะ ใจ โอเค ป้อมตุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ โอ้ชนะอู้หู ก็รู้ๆเห็นๆกันอยู่นะว่าใครจะได้ MVP รอดูตอนจบเกมกันละกันนะ โอ้โหเกือบได้เลยนะเนี่ยอุ้ยแค่นี้ยังได้ MVP แค่นี้ยังรู้ว่าฉันยังได้ MVP ได้ MVP โอ้เสียงเอฟเฟกต์มาอีกรอบฮะมาอีกรอบ